จุไปใส่ อัดเสียง
ตอนออกจากบ้านมางามเลย ตั้งรถไฟฟ้ายังมีคนมาเคยมาขอเบอร์
เหมือนนะ
เออผู้ชายเกาหลีมาขอเบอร์กูว่าแบบตาย สาดสวนแตก
รอบ่ รอบ่
รอ
คือบ่เอา
ว้าว
บ่กล่าวคุยน้ำเขา
ไปยัง
อยากอายคนเว้ย มันก็คือรถไฟฟ้าต้องเคลียร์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 
พี่ก็บอกพี่เอาภาษาเกาหลีได้อยู่แม่นบ่
บอกบ่ได้ปานใด
ได้ที่ญี่ปุ่นบ่ เดี๋ยวมุกไปหาเป็นล่ามแม่เงินดี เบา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 
วันนี้ก็บ่ให้เขาบ่
มันยังมาเข้ากัน
เล่นโตนะ
ความรอ
เออเดี๋ยวเอาเปะ หามีเงินจะกระแลพร้อมเด้เอาเอา
เอาอยู่
ยัง
ไอจูบ่เอา
นี่เป็นตาหอม
ไอจูเสียผู้ชายคนหนึงคือเคนมือน่ะเพิ่นมีเหงื่อ มีเหงื่อจะกระแล
มันยิ้มใจมันก็ยางน้ำมาก
อืม
ระยะระยะ มาสองคน
มันก็ควักเจหมูบ่
นี่ขึ้นแล้ว
มันหูว่าเจหมูเป็นอะไรหรือเปล่า
ผู้หญิง
จะเป็นนางฟ้าตัวสวย
เราเห็นเจหมูเป็นผู้หญิงมันบ่ เจหมูก็เลยไปเบอร์เขายางเขาหัว
แต่มันก็เป็นผู้หญิง
กะเลียง
เอ๊ะเลือกได้อีก
เจหมูกูบอกตอนเจ้าเวลาเจ้ายืนเนี่ยเจ้าดูดี เวลาเจ้ายางแล้วเขาจะว่าโอ้ยใครเนี่ยมันให้
ยิงลี่ยิงลี่
คนเดินนี่กดสีหน้ากดคนมือ
มวยคู่เอกของวันนี้มุมแดงครับ ขวัญใจนักศึกษาคนใหม่
อนุบาลหลังเก่าของผู้ชายไทย
พาเนสเวิร์
ผู้สาวอีกใช่ บอกว่าเห็นตรงนี้เลย
อาพิสิทธิ์
มีสีลมก็มีคนแรงมาก
เฮ็ดหยัง
มาขอเบอร์กูเลยอยากหัว
เดี๋ยวก็สิมาเรื่องข้อความเบอร์เรื่องมือนี้ไปก่อน